สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับชาญณรงค์รถบ้าน วันนี้นำเสนอรถ ยอดนิยม Toyota Yaris นะครับ ปี 2006 นะครับผม แต่งสวยหล่อๆ ซิ่งๆ ครับผม 1.5 ตัว E นะครับ มาดูรอบๆนอกกันครับ มีชุดแต่งรอบคันครับ พร้อมแม็ก TE ลายนี้ครับ สวยครับ ยางยังดีครับ สเกิร์ตรอบคันครับ สีสันโดยรวมสวยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆ ย้ำนะครับ นิดๆหน่อยๆครับผม ตัวนี้ Toyota Yaris ปี 2006 เครื่อง 1,500 ตัว E ไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวเลย ครับ ภายนอกมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันครับ แม็กหล่อๆครับ มือจับโครเมียมครับ กันศาสตร์ครับ สวยครับ โดยรวมแต่งมาแล้วสวย ริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งานบ้างนะครับ ตรงนี้ครับ นิดๆหน่อยๆนะครับผม มีรอยครูดนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมสวยครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในโดยรวมสวยครับ ก็จะมีเบาะนะครับ มีเบาะขาดช้ำๆหน่อยนะครับ ข้างหน้า ซ้ายขวานะครับผม มีขาดอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผม ตามการใช้งาน แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลยนะครับ พอดีรถเพิ่งเข้าได้มาครับ มีวัดรอบ3ตัวครับผม มีจอเรียบร้อยครับ airbag คู่นะครับ ตัวนี้ airbag คู่ครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าครับ แผงประตู สวยครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ อันนี้พรม Toyota Yaris เดิมนะครับผม เบาะพับได้นะครับ กุญแจครับ วัดรอบครับ วัด โวลต์วัดความร้อนครับผม เอกสารคู่มืออยู่ครบครับ
ไม่สำคัญว่าฉัน
ไมล์ 240,000 ครับ
จะรักสักเท่าไร
ไมล์แท้นะครับ
บอกตัวเองว่าต้องทนใจไม่อ่อนไหวเหมือนเคย เมื่อวันนี้ก็รู้ ว่าไม่มีเส้นทางต่อไป สุดทางแค่นี้ความรัก
แอร์เย็นครับ
ไม่ว่าฉันคิดไกลสักแค่ไหน คนละคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ทำได้แค่นี้ นั้นเธอกับฉันเท่านั้น
ท่อซิ่งครับผม รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ ฝากระโปรงเดิมครับ เครื่องเดินนิ่มครับ แบตเตอรี่ GS ครับผม มาฟังราคากันนะครับ คันนี้ Toyota Yaris ตัว E ปี 2006 นะครับ ชุดแต่งรอบคัน มาพร้อมล้อแม็กหล่อๆนะครับ ราคา 169,000 บาท เท่านั้นครับ ราคา 169,000 บาทครับผม ลูกค้าสนใจโทร 085-817-9617 ครับ สนใจโทร 085-817-9617 ครับ ชณรงค์รถบ้านนะครับผม อยู่ที่กทม.ถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 ครับ หรือ search ใน Google ได้เลย ชณรงค์รถบ้านครับ กด GPS มาได้เลยครับ กดชณรงค์รถบ้านได้เลย เอานะครับ สรุปกันนะครับ คันนี้ Toyota Yaris เครื่อง 1,500 ตัว E สเกิร์ตรอบคัน ปี 2006 ราคา 169,000 บาทเท่านั้นครับ 169,000 บาท รถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สครับ โทร 085 817 9617 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม